สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาไปทำน้ำพริกลาบนะคะ เป็นน้ำพริกลาบสูตรเหนือค่ะ จังหวัดน่านนะคะ เป็นสูตรใส่มะแข่นค่ะ มะแข่นเป็นพืชสมุนไพรพื้นบ้านท้องถิ่นของที่นี่นะคะ เขาจะเรียกกันว่ามะแข่นเมืองลีค่ะ ส่วนผสมก็จะมีพริกแห้งคั่วหรือว่าย่างก็ได้นะคะ แล้วก็จะนำพริกไปปั่นค่ะ แล้วก็ข่าแก่นะคะ ก็จะนำไปปั่นเหมือนกันค่ะ แล้วก็มะแขว่นกระเทียม เกลือกะปิ แล้วก็ผงชูรสนะคะ ค่ะ เราจะใช้ข่าแก่นะคะ นำมาฝานแล้วก็นำไปใส่เครื่องปั่นค่ะ เราตำเยอะนะคะ วันนี้ก็เลยต้องใช้เครื่องทุ่นแรงก็คือเอาไปปั่นเครื่องบดสับอาหารก่อนนะคะ แล้วก็จะมาย่างกะปิกันนะคะ เราเตรียมปั่นพริกแล้วก็ข่าเสร็จแล้ว เราก็จะมานำกะปิไปย่างไฟก่อนนะคะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมค่ะ น้ำพริกลาบสูตรนี้เนี่ยใส่กะปิสามารถนำไปใช้เป็นน้ำพริกยำได้นะคะ เป็นยำเหนือยำภาคเหนือค่ะ อย่างเช่นยำไก่ยำเห็ด หรือว่ายำปลาแห้งเนี่ยค่ะ เอากะปิใส่ใบตองนะคะ กลัดด้วยไม้จิ้มฟันอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะเอาไปย่างในกระทะนะคะ วันนี้ย่างบนเตาแก๊สค่ะ ถ้าใครก่อไฟหรือว่ามีเตาถ่านจะย่างเตาถ่านก็ได้นะคะ แต่วันนี้เพื่อความรวดเร็วค่ะ เราจะมาใช้กระทะตั้งบนเตาแก๊สนะคะ แล้วก็จะย่างกะปิบนกระทะแบบนี้เลยค่ะ พลิกไปพลิกมาจนได้ที่แล้วก็พอนะคะ แล้วก็จะได้กะปิย่างไฟค่ะ ต่อไปเราเริ่มตำกันเลยนะคะ ตำมะแขว่นกันก่อนค่ะ จะใช้มะแขว่นที่ 2 ทัพพีนะคะ 2 ทัพพีพูนๆเลยนะคะ เราจะตำมะแขว่นก่อนค่ะ เพราะว่ามะแขว่นเนี่ยมันแข็งนะคะ เพราะว่าพริกกับข่าเราปั่นไว้แล้วนะคะ ตำมะแขว่นให้แหลกก่อนค่ะ เมื่อมะแขว่นแหลกแล้วเราก็จะใส่กระเทียมลงไปนะคะ ใส่กระเทียมลงไป 1 ทัพพีพูนๆเลยค่ะ เครื่องที่เราเตรียมเนี่ยเราจะตำประมาณ 2 ครกนะคะ ส่วนพริกนี่จะใช้ไม่หมดนะคะ ที่เหลือก็จะเอาไปทำพริกป่นค่ะ วันนี้เราจะตำ 2 ครกใหญ่ๆเลยค่ะ เพราะว่าคุณแม่จะส่งไปให้น้องที่ต่างจังหวัดด้วยนะคะ ค่อยๆตำนะคะกระเทียม แล้วก็ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือประมาณ 1 ช้อนแกงนะคะ ช้อนแกงพูนๆเลยค่ะ สูตรไม่มีอะไรตายตัวค่ะ แล้วแต่คนชอบ เพราะว่าตอนที่เราเอาไปทำกับข้าว เราก็ต้องไปปรุงเพิ่มอยู่ดีนะคะ
อันนี้ครกแรก
ต่อไปก็ใส่ข่าปั่นลงไปนะคะ ข่าแก่ที่เราปั่นเสร็จเรียบร้อยค่ะ ใส่ลงไป 2 ทัพพีพูนๆเลยนะคะ แล้วก็ตำค่ะ ตำทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ
บังพัดลมข้างนอก
ขั้นตอนต่อไปก็พริกค่ะ พริกที่เราปั่นเอาไว้นะคะ ใส่ 1 ทัพพีพูนๆเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆตำนะ ค่อยๆบดไปค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพริกจะกระเด็นเข้าตานะคะ ทุกอย่างเข้ากันดีต่อไปก็มาใส่กะปินะคะ กะปิที่เราย่างไฟเมื่อกี้ค่ะ กะปินี้เราก็จะแบ่งครึ่งเลยนะคะ เพราะว่าเราจะตำ2ครกด้วยกันค่ะ ก็น่าจะประมาณ1ช้อนแกงพูนๆเหมือนกันค่ะ กะปินี้พอไปย่างแล้วหอมมากเลยนะคะ ช่วยชูกลิ่นเครื่องแกงให้หอมขึ้นค่ะ ก็ตำไปนะคะ ค่อยๆตำนะคะ เดี๋ยวจะกระเด็นค่ะ ต่อไปก็ผงชูรสนะคะ ประมาณ1ช้อนชาค่ะ 1ช้อนกาแฟนั่นเองค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ถ้าใครชอบนัวๆหน่อยจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะไปใส่เพิ่มตอนปรุงตอนทำลาบหรือทำยำก็ได้ค่ะ แล้วก็ตำทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมเราใส่ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยหอมมากเลยค่ะ หอมกลิ่นมะแข่นนะคะ
เราจะมาค้นเอา
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำพริกลาบสูตรมะแข่นหอมค่ะ มะแข่นปิงหลวง หรือมะแข่นเมืองลีนั่นเองนะคะ เราจะตำ2ครกนะคะ ตำเสร็จแล้วเราก็จะมาคนผสมกันค่ะ
มาเรา
อัตราส่วนเท่ากันเลยนะคะ ทั้ง2ครก
ออกมาอ่ะ พวกที่สองที่คน
นี่แล้วเราก็ผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง2ครก นี่เลยค่ะ น้ำพริกลาบมะแข่นหอมนะคะ เอาไปทำลาบหรือว่าทำยำเมืองได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ